มาบ้านนี้ทีไรได้กินข้าวทุกทีเลย
อย่าลืมมาหว่านข้าวด้วย
ต้องมาหว่านข้าวเบรกหญ้าให้วัว
ใส่ผักแล้วก็นุ่มใส่ผักมากินผักก็ป้าไม่รู้จะกินผักมั้ง
ใครมากินผัก
มาถึงมาถึงก็มากินเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมากินข้าวกับบ้านเขาแล้ว
ขับรถมากินไกลเกิน
เออ อันนี้บูดไหมเนี่ย โอ้
กินแล้วไม่รู้จะเป่า
ไม่รู้หรอก
ทอดมา ลูกชิ้นทอดมาเมื่อกี้เอง ยังเข้าปาก
เดี๋ยวเราทอดนานแล้วมั้ง
ชิ้นมาทอดนานแล้วหมอ ดีแล้ว
ขี้เหร่จัง
อ้วนนี่อ้วนกว่าเดิมอ่ะ
อ้วนเหรอเท่าไหร่ก็เท่าเดิมนะ
อ้วน
ป้ามามากินมานี่
เท่าไหร่เท่าเดิม
เนี่ยคนอ้วนจริงใส่กางเกงยีนไม่ได้เลย
ยอง
ไหน
กางเกงที่มันไม่ยืด
ยอง
หนูใส่ไม่ได้
ดึงไม่
ไอ้น้อง
เลย
พอปิดกินข้าวก่อน เออไว้
อะไรหนูไปนั่งกินตรงนู้น แม่หนูก็มานั่งกินแม่หนูตัวใหญ่
แม่หนูตัวใหญ่
ใช่ไงแม่นั่งตรงนี้พื้นที่
เอาของน้อง เอาช้อนมา
เอ้าทำไมเห็นรูปเจ้าของแล้วเป็นไง
ไปช้อน
นู่นเอาช้อนให้มา
นู่นไงช้อนเอามา ช้อนช้อน
นี่ของ
ช้อนอะไร
ช้อน
วางโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้น
กินก่อนกินก่อนเอาโทรศัพท์เก็บไว้ก่อนกินก่อน
ไปนั่งกินเดี๋ยวแม่หนูก็มานั่งกิน
นุ่นอันไหนของพี่
นี่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ก็นั่นไงก๋วยเตี๋ยวนะ
เออนู่นนู่นนู่นไงก๋วยเตี๋ยวตรงนั้น
นี่เส้นเล็กทั้งหมด
เอาอะไร
เอาอะไรหรือจะกินข้าวหรือจะกินเกาเหลาหรือจะกินลูกชิ้น
เอาข้าวดีกว่า
ไม่ปรุงอันนี้บอกไม่ใส่น้ำตาลบอก
เอาข้าว
ใส่น้ำตาลมายังยัง
เดี๋ยวเกิดเอาจานเอาจานให้อาหน่อยหนึ่งอัน
ในข้าว
นี่เหรอ
เขาจะมา เลอะแต่ ขับรถแบบเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้อ่ะแบบ
ฟางกินก่อน
กิน
กินก่อน
กินข้าวกับ เอาเดี๋ยวเขาเปิดไอ้ก๋วยเตี๋ยวก่อน
นะก็เราไป
เตียงใหญ่
นี่เกาเหลา
มาเร็ว
จะเอาข้าวเหรอเกาเหลา
เออก๋วยเตี๋ยวด้วยข้าวด้วย
ไม่จ่อยกินอะไรอย่างเท
ไม่ว่ากินอะไรอย่าง
กินอะไรอย่าง
เออเปลือง
เปลืองเออพี่จ๋าว่าเปลือง
อี นานๆได้มากินทีหนึ่งดู เรื่องอะไร
เอาไป
มาที่ไรมาถามหาแต่กินข้าวบ้านเขาเด้อ
นุ่ม ถึงไม่ถามแม่ก็หากินเหมือนเดิม
แม่ก็หาให้กิน
อืม ถามตามมารยาทหรอก
เออ
แม่ก็หาให้กินเดี๋ยวก็มาหวานข้าวก็ มาหวานข้าวไว้
บางกลัวฟองเลย
แบบปรุงติดจูดเซลติด
กลัวบางกลัวติด
โจรดเอ้ยรถโจรด
เอาหาวเราติด น้องวางโทรศัพท์ก่อนกินก่อน
อร่อยอ่ะ
ยังไม่กินเลยอร่อยเหรอ
จริงอร่อยจริงร้านเนี่ย
รู้ได้ไง
สาวขายด้วย
คือผู้บัตรเออ
เอาแล้วช้อนอยู่ไหนวะ
นี่ชน
นกลูช้อนตรงมันเตทุกเตเองมันเนี่ย
เรียนเด้
สีเมน ยังเคยอยู่ชอน
การโทรศัพท์
ตีพี่ อู้ ออเดอร์ใครเยอะแท้วะ อืม
ถ้าพ่อพ่อแกไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ เขาจะเทปุ๊บเขาจะไม่ปรุงเครื่องเขาเทน้ำปลาก่อนด้วย
เอาทำไมอ่ะ
เทน้ำปลาปุ๊บพอปรุงก็ปุ๊บเค็ม แทนที่จะปรุงดูรสชาติก่อนนะไม่ปรุงเลย เขาปุ๊บเทเลย
พี่จ๋าไม่กินอ่ะ
อืม
เอา
จ้ากินลูกชิ้นละ
ก็ลงเตียงไม่กินเหรอ เปรี้ยวนั่นนะ
เขาเอียวกินให้หมดแล้วเนาะ
มือมาเอาสองอัน
ทำอะไรอะไรอีก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ไก่มะระ
เดี๋ยวละ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
เอาเน็ตไปไหน ซื้อบวม
เสียงสาม มันบอกเนี่ย
อืม
ไอ้นี่มันไปค้นข้าวโพด มาแล้ว ก็ได้กะพูดแต่ มันไปคนเดียวก็
มาไปตั้งแต่ตอนไหน
ตีสี่
ไม่บอก
มะระขมเหรอ
ตัวเอง
มันดักสาวเดียวหน่อยมัน แต่เอากินจานช็อตช็อตเนาะ
เอาพ่อไปไหนเมื่อกี้
แต่จานกิน พ่อไปดูสองตัวนั้นทำงาน บ่ายสองเลยมันเกินไปโกรเธอกา
ห้องตัวไหนอีก
ไอ้จอด
ไอ้จอยกับพี่ชา
นู่
ไปปีบงเลยมันเดินโกรเธอกา
เห็นแต่พี่ชาติเนาะ ไม่จะเท
รถเยอะป่ะ
ไม่จะเทอะไรตรงไหน
ฮะ
ไม่เทแค่รางใหม่อะ
ทำแค่รางไม้ให้มันสลบสลบมัน ทำให้มัน
รถมันขับไม่ได้เลย
เหยียบให้ออก เท้าวิ่งได้อยู่ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเที่ยวเริ่มแล้ว มันเหยียบปุ๊บมันก็วูบลงเหยียบมันก็วูบลง แล้วเหมือนที่หนูอัดคลิปให้ช่างเอี๋ยวดูหนูเหยียบมิดคันเร่งแต่รถไม่ไปแล้วก็เหมือนอั้นอยู่ เลย พอที่หน้าวันนั้นเอาไปวิ่ง วิ่งไปวิ่งมาได้หกเที่ยวเจ็ดเที่ยวไฟเครื่องมันก็ขึ้น
ยังขึ้นอยู่ไหมนี่
ไม่รู้ไม่มีแบตพ่อถอดแบตออก
น้องแล้วพี่จะดูรถยังไง
ต้องถอดแบตมาตั้งแต่เช้า แล้วพ่อก็เอาดำลงด้วยนะ พ่อบอกขยับรถ พี่นก
ไหนให้พี่นกโทษกัน
เอาดำลงเถอะระยะเอง
กินไม่หมดแน่นอนเลย
น่ะ
กินไม่หมด
กินให้หมด
โยนไม่ให้กินไม่หมด
เป็นใครวิ่งมาบ้านกระบือ
ตกนมเป็นพื้นเลย
ท่วมเลย ใช่ไหมจ๊ะ
หืม
ท่วมใช่ไหม
อะไรท่วม
น้ำอะ
ที่ไหน
หน้าปตท มันระบายไม่ทัน
ในตัวไหน ซัก
โอ้บ้านกรวดอะ ท่วมเลย
ดีนะเขากลับบ้านก่อนวันนั้นอะ
เนอะ
เออพอถึงบ้านปุ๊บน้ำท่วม
ที่ไปกับแม่น่ะ
ถึงบ้านปุ๊บน้ำท่วม
ท่วม ประมาณนี้เลย ประมาณสามชั่วโมงมั้ง มันระบายไม่ทัน
ขับรถมองก็ไม่เห็นทาง
วันนั้นพี่อยู่ไหนวะ อุบลไหม
ไม่รู้
อุบลเนี่ย
ปีก็ไงนะเจ๊ชุดเกินให้เอากี่ถัง เพราะถ้ารถยังเยี่ยวเอง ผ่านเส้นบานลำพุกตรงหน้าโรงเรียนบานลำพุก
ไม่รู้ปุ๊บเลย
เส้นทางเนี้ยที่ไปอุบลหรือเปล่า
เคยวิ่งไหมวิ่งไปอุบล
ถ้าแกวิ่งไปอุบล
เออนั่นแหละเพราะถ้ารถยังเยี่ยวเองค่ะ
ลูกปุ๊กในเนี่ย
อืม
ลองพูดลองพูด
เส้นสองสี่เนี่ย
เราก็บอกว่าใช่น้องอยู่
เออ
เอาก็เส้นสองสีบ้านลูกปุ๊กไง
บางลำพุก แล้วพี่วิ่งไปอุบลวันไหนทางไหนเจอ
บานมือบานตี
ตรงไหนเอาเคยใช้รถยังเยี่ยวก่อน
พอขับรถไหนรถนี้ไปใช่ไหม
มาใส่
ใส่
ขนาดหนูวิ่งวินอยู่คลองน้ำซับ แกมองเห็นหนูนะแต่หนูไม่เห็นแกแกก็โทรมา เอาไม่ได้ดูคลองน้ำซับเหรอแกไม่รู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ซอกซอยไหน
พ่อนะลึกลับ
นั่งกินข้าวกับทีมงานมาเลยนะพี่เดย์นุ่งเอานุ่งมาติดเฮ้ยหนุ่ม
อืม
เอาก็คิดดูวันนั้นว่ะ เหมือนไม่ได้นัดพ่อเนอะ ที่พี่ช้างจะมาทำรถนะ
อืม มันก็เติมพอดี มา
พ่อไปไหนบอวันนั้นไปเอาไปดูวัวบอ
ขี่มอเตอร์ไซค์หาซื้อวัวซื้ออะไร
อืม
เจอกันคลิปต่อไปไม่มีอะไรมากมาย
ไม่เจอหรอก
มากินข้าวแล้วก็กลับ
ที่บ้านไม่มีข้าวกินโมยังไม่ถึงบ้านเลยนี่ดิ่งมานี่ก่อนเลยนี่
เดี๋ยวจะมากินมาม่า
ถึงแล้วจอ ถึงแล้วอาบน้ำเสร็จมีคนโทรไป เมื่อไหร่จะมาหา
เออไม่เห็นรู้เรื่องเลยถึงไหนแล้วออกมายังเอาเขาจะไปไหนกันวะ
นัดผู้สาวไว้ไง
พี่สับปะเหร่อกลับบ้านยัง
กลับแล้ว เอาแล้วค่ะ